ครับผมตอนนี้ก็ทำการประกอบแล้วนะครับ ระหว่างตัว บ้านกับตัวระเบียงนะครับ ที่ผมพา มาชมเมื่อกี้ที่น้องๆทีมงานนะครับกำลังประกอบอยู่ ตอนนี้ก็ประกอบเข้ากัน แล้วก็ยึดน็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูเต็มๆก็ที่โรงงานเป็นยังไงนะครับ ที่หน้างานก็จะประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ ทีมงานก็กำลังไล่เก็บนะครับขัด เพื่อที่จะลงสีอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ รอยต่อหลังคาพวกนี้นะครับ ต้องเก็บใหม่ นะครับผม ตอนนี้ทรงก็มาแล้วนะครับ พอมาตั้งอยู่ในสวนก็ดูสวยงามนะครับ เข้ากับบรรยากาศเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ5เมตร50คูณ7เมตรนะครับผม ตอนนี้ ทีมงานกำลัง ช่วยกันนะครับ เก็บรายละเอียดด้าน ในแล้วก็ด้านนอกบ้านนะครับผมเราไปดูฝ้านะครับ ว่า เวลาถึงหน้างานแล้วเราเก็บกันยังไงนะครับผม ฝ้าก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มีรอยร้าวนะครับ น้องๆทีมงานก็จะทำการฉาบใหม่เลยนะครับ เพื่อความ สวยงามนะครับ ทุกห้องนะครับผม นี่ครับถ้ามีรอยเราก็จะแกะ ตัว รอยต่อออกเลยนะครับ แล้วก็ทำการฉาบใหม่เหมือนห้องเมื่อกี้นะครับผมก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับทรงโดยรวมครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมว่า สีในห้องสีด้านนอกพอเก็บแล้วนะครับ ตัวหลังคาตัวต่อจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพามาชมตอนที่ สีเริ่มจะ เข้าที่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นรูปเป็นร่างครบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมตอน สีเสร็จกันครับผม